โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงชำปางครับ เนินทางลงอย่างเดียวครับชันๆวันนี้ฝนตกเปียกด้วย ขอโทษนะครับที่ช่วงที่ผ่านมาก็ทางโคตรสนุกเลยแต่ว่าแบตผมหมดนะครับผม ก็เลยไม่ได้ถ่าย โอ้โห ป่าล้วนๆลื่นๆทั้งนั้น ไปครับจานโยรออยู่ครับผม มาแล้วครับมาแล้ว ของจริงครับของจริง ขี่เข้าป่าหน้าฝน วิบากติดครับติดในป่า
ติดตอนนี้ตรงนี้ไม่มีอะไรถ่ายไว้แป๊บนึงแล้วค่อย
ครับผม จานโยบอกให้ผมแซงลงไปครับ เพื่อ จะได้พาเพื่อนๆ พี่ๆนะครับ
ถ่าย
จาน ทำไมมันวืดๆอ่ะ
เอออย่างเงี้ย
เนี่ย
ว้าว
เนี่ย
รถเอียงครับ ลงรถไปก่อนลงรถแล้วก็ดึงท้ายเข้าไปให้ตรงลาย ใช้จินตนา
อืม
โอ้ยต้องส่งไฟก่อนจินตนาการเยอะเลย
ถ้าเขียนอย่างนั้นก็ได้ก็เขียนไว้ก่อน
ผมล้มลงมาบ่อยแล้ว
ถ้าคอมแล้วยันถึงก็คอมไป หลบตากล้องหน่อยนะครับขออนุญาตตากล้องหน่อย
แซงหน่อยครับ
ตากล้องหาเรื่องล้มตรงนี้ครับ อย่าหล่นไปทางนู้นนะครับ ลงไปเอาลำบากนะครับ
ระวังตกเหวนะเว้ย
มันลงไปเอาลำบากจริง บอกเลย
คนตกได้รถห้ามตกเว้ย
โอ้ไม่ห่วงคนเลยจาน
ไม่ใช่รถผมครับ
ไม่ใช่ไม่เอาขึ้นยาก
รถจานโย
ไปก่อนครับ
ไม่ห่วงรถออกไม่เอาขึ้นยากเดี๋ยวลำบากคนอื่น ระวังล้อเราก็ดูดไปอยู่
ไป ผมต้องดันลงร่องนั้นใช่ไหม
ดันแม่ดันตามร่องพี่หมองไปเนี่ยครับ
โทษพี่โทษ
ไม่เป็นไร
เว้ย
โอ้ฉันมาอย่างนี้ไม่พ้นหรอก
ไปอีกหน่อยไปอีกไปอีก
พื้นหมด
ไปอีก คล่อมเลย
ไม่ดูอีกทั้งรอบเลย
นั่นแหละ
โอเค ลงยาวๆครับ
ต้องรีบลงไปดูว่าข้างล่างเขามีอะไรกัน อาเกียร์อะไรไว้เนี่ย
คาเกียร์หนึ่งครับพี่
โอเคครับ
ลงยาวๆตรงนี้
ปิดสวิตช์กุญแจไว้นะ พอลงชันๆเดี๋ยวเครื่องแม่งติด เอาใหม่เบิ้ลๆหน่อย
ยาวครับยาว
ตอนนี้ใส่เกียร์ว่างลงไปเลย เร่งเบรกหน้าเบรกหลังเอาก็ได้ พอชันเราก็ใส่เกียร์แต่ว่าไม่ต้องเปิดสวิตช์เดี๋ยวเครื่องแม่งติดเพราะอันนี้มันติดง่ายใช่ไหม
ครับ
ปล่อยคลัตช์เอา
ฝนตกนี่คนละเรื่องกับทางแห้งนะพี่
คนละเรื่องครับ พอไม่มีฝนนะขี่โคตรง่ายเลยตรงนี้ เมื่อก่อนขี่ขึ้นนะ
เหรอครับ
เดี๋ยวนี้ขึ้นไม่ไหวแล้ว ขึ้นหน้าแล้งได้ ขึ้นหน้าฝนไม่ไหว เข็นกันไม่ไหวมันรก
อืม
ทางนี้มันสูง
ไม่ถึงใช่ไหม รถด้วย ไปขวานะครับ ต้องขวาอย่างเดียว
ครับผม
นี่เปิดกล้องอยู่เหรอ
ไปเดี๋ยวพี่
จานโยอยู่ข้างหลังครับ
แทนเดียวครับ
ไม่เห็นจานโยแบกไม้จานโยหน่อย
<laughs>
พี่โป้ง
ครับ โอ้ต่อคิวครับต่อคิว มันลื่น
ไปเลย MX อ่ะลงไปเลย ออกซ้ายแล้วตบเข้าขวาเลย
ปล่อยคลัตช์ให้รถวิ่งไปให้ได้ร่องก่อน ให้ล้อหมุนก่อนอย่าให้ล้อขวาง พอมันล็อกแล้วมันไม่เข้าร่อง
โอ้ อย่างชัน แก้มือใหม่ครับ เข้าร่องเนี่ยพี่ เข้าร่องซ้ายใช่ไหมพี่ ขวาอย่างเดียวอ่ะ ไหลไหล
ผมตีระวังมา อ๋อพี่ใช่ไหม สุดยอดเลย
รถผมมันเล็กพี่
ครับ
โอ้โห ตอนมาหน้าแล้งก็ พอกัน ฝนตกนี่ หนักกว่าอีกเลยพี่ ฝั่งซ้ายค้ำได้ใช่ไหมพี่
ได้ครับ มีพื้นที่ค้ำอยู่ ใจเย็นมาตึ๊ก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 มา
ครับ ชำปาง
ลำปาง
ตัว
ไหวไหมครับ
โหดสุดของแถวนี้เลยใช่ไหมพี่ตรงนี้
ครับหรือจะปั่นขึ้นอีกรอบก็ได้นะ
<laughs> ขนาดลงอย่างนี้เลยพี่
ค่อยๆนะตัวนะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรพี่ปล่อยขาไหลมานิดนึงให้ล้อหน้ามันขึ้นมาก่อน
เอาก่อนจะลงมาได้แต่ผมจะเดินย้อนขึ้นไปให้ดูนะครับว่ามันชันขนาดไหนไปชมเลยครับ
หยุดแล้วรถไม่หยุดอะ
เอาแล้วครับพี่ก๊อฟครับ ครับมาครับเอาโว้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 
ว้าว
<laughs> จานโยมา <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับแหมจานโยครับ สองขาครับสองขา ครับมาครับ มาครับมาครับ
เฮ้ยเก่งหว่าลง
บาย ลงแล้วครับ เดี๋ยว KTM อีกคันหนึ่ง โอ้ทางอย่างชันครับ เดินลงนี่ยังเสียวเลยฮะ พี่ปอเหรอ พี่บอย ครับ ลงไปครับจันทบุรีเอนดูโรครับ กับ msx ตจพแล้วก็ ลุยป่ะล่ะ adventure ของ อาจารย์โยครับมาครับทริปนี้ พี่น้อง msx ที่ แปลงวิบากก็ อยากมาเที่ยวก็ติดต่อมาได้ครับ วิบากต้อนรับเสมอ เดี๋ยวพี่บอยอีกคันหนึ่งแต่ผมขออนุญาต ลงไปก่อนนะครับ นะงั้นก็รอฟังเสียงรถพี่บอยก่อน มองขึ้นไปโคตรชันเลยตรงนั้นนะ เอาละครับตาผมลงบ้างครับ พวก พี่ต้นกับพี่กัน พี่ไอ้ครับม่อนแล้วก็ คนอื่นลงไปคอยแล้วครับผม นะครับปล่อยให้รถไหลลงไปกันนะ พี่บอยน่าจะคอยอีกกลุ่มครับ โอ้โอ้ หมดแล้วครับแหม ทุกคนคอยอยู่ครับ โอเค
มาหน้าไว้นะ ไม่เอา
อะไรนะฮะ
เฮ้ยขี่ไม่ได้คนเดียว
จะถ่ายรูป ต้องถ่ายลิงด้วยมั้งเนี่ย
ลื่นไหมข้างบนอ่ะ กำลังดีนะ
กำลังดีพี่ไม่มาก ขี่ลงมาได้อยู่ครับ ม่อนครับเยี่ยวครับม่อน ครับ ขึ้นไปดูครับ อย่างชัน
ปวดแขนเหมือนกันนะพี่นะ
<laughs>
เก่งมากเลยอ่ะ
ปวดเลยพี่เนี่ยตรงนี้ไปหมดเลย มีอีกที่หนึ่ง ที่โหดพอๆบ่อขยะบ่อขยะ
บอกยาเหรอฮะ
<laughs> ใช่
โอ้ เอาเรื่องกันใช่ไหม
โหดอยู่ตรงนี้อีกครับพี่
โอ้ แจ๋วเลยโอ้
ไปเลยพี่ หมดนี่ก็หมดแล้วครับหมดแล้วแต่สุดแล้ว ชันครับ ครับแขกจากปราจีนบุรีครับชุดดงบังครับชื่อพี่เขา โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับพี่มอง ตรงนี้ตรงนี้ ดูครับดูความชัน
เฮ้ยยังไงรอรับบ้างนะ
ครับพี่ เดี๋ยวกระแทกผมก่อนนะ ไป ลงไปแล้วครับ ลงยาวๆครับตรงนี้ชันมากครับ จานโย มา ครับ รอจานโยครับ โอ้โหแบบมันชันขึ้นไปอย่างนี้เลย มองจากข้างล่างขึ้นไปในชัน มาอีก3คันครับ รถพี่ก๊อฟจานโยแล้วก็พี่คนนะครับผม นี่ มาครับ หมดนี่ก็ลงเนินชันหินที่สุดของชำปางนะครับตรงนี้ ยังมี KTM ของพี่คนนั้นอีกครับพี่บอยนะครับกำลังขึ้นไปเอา
เตรียมดีกว่าไหมว่าขึ้นได้กี่คน
ใครจะปั่นขึ้นไหมเดี๋ยวผม save ให้
นี่ครับหลังจากลงมาจาก
เอาไงดี
ชำปางครับ
พี่มอง
ว่าตะปุยไม่มาเลยรอตะปุยก่อน
สนุกเลย
รอตะปุยก่อนป่ะ
ตะปุย
ใช่อะดิ
เดี๋ยวรอตะปุยก่อน
หรือจะโทรใครโทรสักคน
เพราะถ้า มันก็จะออกแล้วนะ
แล้วชุดหน้าครับ
ตรงนี้ไม่น่ามี
เพราะว่าข้างหลังมันมีแต่ซุปเปอร์คัพแล้วก็
รถกินหญ้า
รถแขกมาหมดแล้ว
พี่บอยเดี๋ยวผมยิงพี่
ประสบการณ์เยอะ
เดี๋ยวพี่บอยนั่งอยู่งั้น
ไม่ใช่ประสบการณ์
เยอะไหมคนนึง
เจ้าของแม่งบ้ากาม
โอ้ยโชกแตกแล้ว
คนนึง
โอ้เท่าไหร่แล้วเนี่ย3
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปพี่ก๊อฟถ่ายรูปเลย
5
เอาใครจะถ่ายอ่ะ
เอาไม่มีคนถ่ายรูป
ถ่ายรูปพี่
นี่ผมอัดคลิปอยู่
ทีนี้แม่งกี่คน1 2 3 4 5 คน
นี่มันรถเช่าหรือไงเนี่ยไอ้เหี้ยเหมือนคนหยอดเหรียญคนละ10 บาทอ่ะ
ครับรถพี่บอยครับ
มึงไม่หยอดเหรียญ10 บาทแล้วมึงจะเล่นอะไรก็ได้อ่ะโอ้โห เอาเข้าไป
คุ้มเลย KTM คุ้มราคา
แจ๋วเลย
แจ๋วครับ KTM
โอ้โห
ใหญ่เยอะใหญ่
อย่ามีไม่อยู่เก็บ
ไม่มีสัญญาณ
ครับผมหลังจากลงชำปางครับ พร้อมลุยต่อครับมอน พี่กันครับ เทพต้นนะครับแชมป์ปักควายครับแชมป์ตลอดกาลแล้ว ครับ ทุกคนพร้อมแล้วครับ
ก็จะซุปเปอร์คัพไปแล้วนะพี่
พี่ไอครับมอง พร้อมแล้วครับผม พี่ก๊อฟครับ ทุกคนพร้อมแล้วพร้อมออกเดินทางครับจานโยครับลุยป่ะล่ะลุยแล้ววันนี้ครับ โอเคครับ
แจ๋วเลยครับแจ๋ว
แขกจากดงบังครับ ไปครับผมเดินทางต่อครับ ต้องขอบคุณม่อนครับ
เฮ้ยใจเย็นดิพวกออก
ปิงโชคหาย
อะไรวะ